ชุดนี้แบบจะเซ็กซี่ตอนนั่งหน่อยนะคะ <sighs> วันนี้นะคะแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แบบว่ามาถ่ายรูปเล่น มันไม่มีอะไรทำอืมว่าง ว่างจัด ก็เลยแบบ แต่งชุด ตรุษจีนมาถ่ายรูปเล่นนะคะไม่มีอะไรทำในชีวิตว่างว่าง ชีวิตดีดี ไม่มีอะไรจะทำ มาแบบหากินไก่เล่นนะคะ อืม อุ้ย